แต่รัฐบาลก็อาจจะบอกว่า ชุมชนประชาชนในสังคม เหล่านั้นเนี่ย อาจจะไม่เห็นคุณค่า โบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านั้นก็อาจจะทำลายทิ้ง เพราะว่าความคิดที่ระแวงสงสัยไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีหลายชุมชนหลายสังคมที่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้เห็นคุณค่าแล้วก็ละทิ้งเสียทำลายทิ้งเสียเนี่ย แล้วมันก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดด้วยแต่ผมคิดว่า เวลามันเปลี่ยนไปครับท่านเราเองก็ได้เรียนรู้สังคมก็ได้เรียนรู้ ชุมชนต่างๆก็ได้เรียนรู้ว่า คุณค่าของ โบราณสถานโบราณวัตถุหรือมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ย มัน ไม่ควรจะถูกทำลายไม่ควรจะถูกทิ้งร้าง นะครับ แต่ว่าวิธีคิดแบบประชาชนหรือแบบสังคมเนี่ย มันจะเป็นวิธีคิดที่แยบยล มันจะเป็นวิธีคิดที่เปิดโอกาสให้มีการถกแถลงกันมากกว่า แต่เมื่อใดที่เราเอากรอบ แบบรัฐเข้าไปครอบมากๆเนี่ย มันจะไม่เปิดกว้าง มันจะขึงตึงอย่างค่อนข้างแน่นหนานะครับ แล้วในท้ายที่สุดแทนที่จะเป็นการอนุรักษ์มันอาจจะกลายเป็น ก่อให้เกิดการ เบี่ยงเบนประเด็นไปสู่ การเสาะแสวงหา ผลประโยชน์ในเชิงอำนาจก็ได้ นะผมจึงอยากเรียนสนับสนุนนะครับว่าการ หาฉันทามติร่วม ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อทั้งอนุรักษ์ทั้งพัฒนาและส่งเสริมเนี่ย มันควรจะทำแบบกว้าง มันควรจะทำแบบเปิดกว้าง นะครอบคลุมและเข้าถึงได้สำหรับคนทุกกลุ่มในสังคม นะฮะเพื่อทำให้มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นมรดกที่มีชีวิต มันไม่ใช่เป็นมรดกที่ถูกแช่แข็ง มันมีชีวิตมันก้าวพร้อมไปกับสังคมมันก้าวต่อไปกับความเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ละทิ้งเสียซึ่งรากเหง้าหรือจิตวิญญาณดั้งเดิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ผู้คนก็จะหลั่งไหลมา ยกย่องมาชื่นชมแล้วก็ ประเทศไทยซึ่งก็เป็นแน่นอนแหละครับว่าเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเมืองไทยนั้น เป็นที่นำเข้าและส่งออกเป็นที่ที่วัฒนธรรม จากทุกทิศทุกทางเนี่ยไหลลื่นเคลื่อนย้ายเข้ามาแบบไม่ขาดสาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักนี้แล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้ว นะก็หวังว่าการอนุรักษ์หรือการพัฒนาใดๆเนี่ย จะไม่ไปย้อนแย้ง กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดหลายพันปีมานี้นะก็คือเราเป็นดินแดนที่โอบรับโอบกอดการไหลลื่นเข้าออกเคลื่อนย้ายเข้าออกนะฮะผสมผสานวัฒนธรรมที่มีความร่ำรวยและลุ่มลึกหลากหลาย นะครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ